รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
你们知道重庆是哪里吗？如果你们还不知道，没关系。วันนี้เราจะมาแช่ hot spring กันนะคะ หรือว่าน้ำพุร้อน
ส่วนตัว Petch แวะมาทำอะไรแปลกๆใหม่ๆค่ะ นั่นก็คือการลองแพทย์แผนจีนที่เขาเรียกว่า เอ๋อช่วยยาโต้หรือเทคนิคการกดจุดสะท้อนที่หู
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน 大家好 จะบอกว่าตอนนี้เราอยู่ต่างประเทศกันอีกแล้วจ้า วันนี้เราอยู่กันที่จงกัวประเทศจีนนะคะ อยู่ที่เมืองฉงชิ่ง你们知道重庆是哪里吗？如果你们还不知道，没关系，因为我以后会告诉你们的。但是现在呢，ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่在酒店里。我们这就是我们的房间，房间ก็คือห้องนะคะ ห้องใหญ่โอเคอยู่เลย อยู่กันสองคนเนาะ เดี๋ยวดูวิวข้างนอก在外面的风景你觉得怎么样？不知道要说什么了，因为只有没有什么。 <laughs> ตอนนี้เนาะเป็นเวลาเที่ยงยี่สิบแปดนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันตอนเที่ยงครึ่ง เพราะฉะนั้นเรามีเวลาสองนาทีในการรีบไปที่ห้องอาหารค่ะ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกลางวันกัน เรามาดูลายอาหารกันนะคะ อันนี้เป็น grilled chicken with vanilla ค่ะ stir fry mushroom นี่มีสิ่งนี้ เขาบอกเป็นบรอกโคลี ไม่น่าใช่นะ อันนี้เป็นเนื้อแกะด้วยทุกคน นี่คืออาหารที่ Petch ตักมานะคะทุกคน ซึ่งอย่าถามว่าคืออะไรบ้างเพราะไม่รู้ค่ะ รู้ว่าอันเนี้ยเป็นเขาจี้ไก่ย่าง อันนี้เป็นเห็ดอ่ะ ไก่ แล้วก็อะไรก็ไม่รู้เหนียวเหนียวมาลองดูกันดีกว่า แล้วก็มีซุปเห็ดด้วยค่ะ สไตล์จีน ไก่ย่างอร่อยเลยอะแบบ หนังกรอบเนื้อเค็ม ถัดไปคือ หมวกกู้เห็ด
ให้ทุกคนเรามาโผล่มาเจอกันในห้องน้ำที่โรงแรมกันก่อนนะคะ เพราะว่า Petch เห็นห้องน้ำตรงนี้นะ Petch รู้สึกว่ามันมีคำศัพท์ที่น่าสอนมากเลยทุกคน เออ นี่ค่ะ ดูตัวแรกของเรา นี่มันคือแปรงสีฟันและยาสีฟันใช่ไหมหืมแปรงสีฟันนะคะ ภาษาจีนเนี่ยเราจะเรียกว่าหยาชวา หยาชวา แปรงสีฟัน แปรงสีฟันมาคู่กับยาสีฟันใช่ไหม ยาสีฟันภาษาจีนก็คือหยาเกา หยาเกา หยาชวาเหอหยาเกา แปรงสีฟันกับยาสีฟันค่ะ มีอีกนะคะ ถัดไปคืออะไรคะทุกคน นี่จ้า หวี ภาษาอังกฤษเรียกว่า comb ใช่ไหม comb แต่ว่าภาษาจีนเนี่ยเราจะเรียกว่า 梳子梳子梳子ถัดไปนะคะยังมีอันนี้ด้วย ภาษาไทยจะเรียกสิ่งนี้ว่า cotton bud ใช่ปะ cotton bud การการสำลีใช่ไหม เออ จริงๆเนี่ยถ้าเป็น ภาษาอังกฤษฝั่งอเมริกันนะทุกคน คนอเมริกาเนี่ยเขาจะเรียกสิ่งนี้ว่า Q-tip Q-tip เออ เขาจะไม่เรียกว่า cotton bud กันเนาะ ส่วนภาษาจีนค่ะ เรียก cotton bud ว่าเหมียนปัง เหมียนปัง แท่งสำลี ก้านสำลี อย่างนี้นะคะ ในห้องน้ำอย่างนี้ค่ะ ก็จะต้องมีนี่ค่ะ shower cap เนาะ shower cap ก็คือ หมวกอาบน้ำนะคะ shower อาบน้ำ cap ก็คือหมวก ภาษาจีนก็เหมือนกันค่ะ แปลตรงตัวก็คือคำว่า 浴帽浴帽浴帽นะคะ 浴ก็คืออาบน้ำ เมาก็คือหมวก หมวกอาบน้ำนั่นเอง นี่ นี่ค่ะ มันคือ body lotion นะคะ โลชั่นทาตัวของเรา ไม่ใช่ของเราของเขาสิ <laughs> ของเขา นะคะ body lotion นะคะ โลชั่นทาตัวเนี่ย เราจะใช้คำว่านี่เลย 润肤露润肤露 ก็คือ body lotion นะคะ 润肤露 body lotion แล้วก็ข้างๆนี้ค่ะทุกคนมีอีกหนึ่งขวดด้วยนะคะ เป็น hand wash hand wash ก็คือสบู่ล้างมือค่ะ สบู่ล้างมือเนาะ ภาษาจีนเนี่ยจะใช้คำว่า洗手液洗手液นะคะ เป็นยังไงล่ะ แวะมาห้องน้ำเพื่อที่จะมาสอนคำศัพท์ภาษาจีน แนบภาษาอังกฤษให้กับทุกคนเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวถัดไป Petch จะไปทำกิจกรรมกับทางกรุ๊ปทัวร์ใดๆแล้วด้วย เดี๋ยวเราไปเจอกัน ค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาแช่ hot spring กันนะคะ หรือว่าน้ำพุร้อนอยู่ที่เมืองฉงชิ่งนะคะหลงพุย hot spring ค่ะ hot spring เนี่ยมันคือเวินเฉียนแปลว่าน้ำพุร้อนค่ะ นี่ส่วนตัวนี้อ่านว่าเหมือนเพียวเหมือนเพียวบัตรผ่านประตูนะคะ entrance ทางเข้านะคะ พอเข้ามาเนี่ยเราก็จะมีแบ่งเป็นผู้ชายกับผู้หญิงนะคะ ทางผู้ชายเนี่ยจะเรียกว่าหนานปิงหนานปิงก็คือแขกผู้ชายเนาะ ส่วนถ้าเป็นผู้หญิงก็คือหนุ่ยนะคะหนุ่ยปินก็คือแขกผู้หญิงนะคะ แล้วนี่ก็คือด้านใน hot spring นะคะ ด้านในบ่อน้ำพุร้อนค่ะ อันนี้จะเป็นบ่อรวมค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปบ่ออื่นๆนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าที่เรากำลังจะไปเนี่ยก็จะแบบมีสีด้วย อืม น่าสนใจมากนะ มันเป็นพื้นที่ที่กว้างใหญ่มาก แล้วแบบมีหลายบ่อหลายอะไรเงี้ย ใครที่แบบ enjoy ในการแบบแช่น้ำในอากาศหนาวๆแบบเนี้ย น่าจะ happy มากเลย ลองสัมผัสน้ำดูหน่อยได้ไหม อุ้ยว้าว น้ำเขาร้อนๆอุ่นๆแบบ อุ้ยถ้าลงไปแช่นี่น่าจะฟินน่าดูเลยทุกคน
ทุกคนคะสุดท้าย Petch ก็ไม่ได้ไปแช่บ่อน้ำพุร้อนค่ะ แต่ส่งเพื่อนๆไปแทน ส่วนตัว Petch แวะมาทำอะไรแปลกๆใหม่ๆค่ะ นั่นก็คือการลองแพทย์แผนจีนที่เขาเรียกว่าเอ๋อช่วยยาโต้หรือเทคนิคการกดจุดสะท้อนที่หู โดยการใช้เมล็ดพืชค่ะ โดยเชื่อกันว่าการกดจุดเฉพาะบนหูเนี่ยจะสามารถกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด ทะลวงเส้นลมปราณ และบำบัดอาการผิดปกติทางร่างกายได้ค่ะ โอ้โห แปลกใหม่มากเลยใช่ไหมคะ เราไปดูกันดีกว่าค่ะ
Uh, how do you call this in Chinese?
啊，
这这个是叫叫什么呢？呃，
哦，耳穴压豆。
嗯
You can speak Chinese？
，Yeah，我我是中文系的，
哦，那那那我用跟跟你用中文交流，好吧？
对啊，好的，
可以练一练你的中文。
<laughs> 好。你有喜欢的泰国明星吗？
没有，
嗯，我知道很多中国人，
我觉得你们那些名字都好长啊，
对，
记不住呀。 <laughs>
我的也是很长，
那你有起中文名字吗？
有叫月涵，
啊，
月涵，
月涵。
嗯，
嗯，你好温柔啊，
哦，谢谢。
就像就像我们中国里面的江浙一带的女子，就是像浙江啊，我们叫江南女子，
哦，嗯， <laughs>
很温婉，
就是我我说话的吗？还是
就是整体的气质嘛，
哦，
好温柔。
<laughs> 谢谢。
那是你同学吗？
学长。
学长，
嗯，
他他也是过来学中文的。
哦，不是，其实我们都是网红，这样说吗？
哦哦，我懂，我懂。
<laughs> 对对，就是做视频的。
哦
然后这我们的团大家都是在泰国做视频。
哦，
啊，我
然后你们就是去各个国家，还有就是泰国。
啊嗯、呃大部分只来中国，因为因为我们的内容关于中国文化，
哦哦
关于中文这样子。
哦，
嗯
那你们都拍了中国啥？ <laughs>
<laughs> 嗯、比如说我的，呃，会跟我的中国朋友交流
嗯
关于文化，
嗯
呃，文化差异，
嗯
嗯，但是有的人也去很在在中国很多地方，他做旅旅旅游的内容，
嗯嗯，
嗯
哦。
อืมนี่เสร็จแล้วค่ะทุกคนเออเซียนยาโตเหมือนมันเป็นการที่เขาอะจะเป็นการรักษาระบบร่างกายของเราด้วยการแปะตรงนี้ที่หู โอ้ my god ครั้งแรกเลยที่ทำอะไรแบบนี้ คือแบบตอนแรกนะทุกคนเขาอะตอนแรกนะทุกคนเขาจะเช็ดหูเราก่อน ซึ่งจะกระจีมาก <laughs> เสร็จแล้วเขาก็จะ เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะเหมือนแบบดูปัญหาของเราว่ามีปัญหาอะไรบ้างในร่างกายจากการดูที่หูเราอะคือเขาอะก็ถาม Petch ว่าตรงเอวปวดเอวไหมแต่ Petch เป็นคนไม่ปวดอะไรอยู่แล้วทุกคน แล้วเขาก็ถามว่าแบบมีปวดมืออะไรอย่างเงี้ยไหมคือ Petch อะก็จะมีปวดมือบ้างบางครั้งเลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ปวด ใช่เขาก็เลยโอเคจัดการให้ ตอนระหว่างทำอะทุกคนมันแบบ มันไม่เจ็บนะ คือมันเป็นความเจ็บที่เหมือนแค่มีใครมาบีบหูเราแรงๆแค่นั้นน่ะ ใช่ แต่ว่าตรงเหมือนตัวแปะของเขามันจะมีเข็มเล็กๆอยู่อะ เออ แล้วพอทำเสร็จใช่ไหม เขาก็บอกว่าเขาอะทำช่วยเพื่อช่วยรักษามือเราแล้ว แล้วก็เห็นเพชรมีสิวด้วย เขาก็เลยช่วยรักษาตรงสิวให้ด้วย คุณพระแค่แปะตรงนี้มันรักษาสิวได้ด้วยหรอ แต่เขาบอกว่าด้วยการด้วยความที่เราแบบเพิ่งทำครั้งแรกแล้วทำไม่นานมันคงไม่ได้เห็นผลลัพธ์แบบชัดเจนขนาดนั้น อืม ใช่ แล้วก็เขาบอกว่าให้อันเนี้ยมันจะอยู่ได้ประมาณ ห้าหก วันเนาะ วิธีที่เราจะต้องทำเนี่ยก็คือแบบกดกดน้องเขาไปทุกวัน แบบกดให้มันรู้สึกเจ็บนิดนึง ห้าวิปล่อย เปลี่ยนที่ทำทุก ทำทุก ทำทุกจุดเลย มันคือการรัก ภาษาไทยมันเรียกว่าอะไรนะ <laughs> มันคือเป็นแพทย์แผนจีนแบบรักษาร่างกายด้วยหู
ก็เป็นอะไรแปลกๆใหม่ๆที่ได้ลองทำดูนะคะ แพทย์แผนจีนกดจุดที่หู ส่วนผลลัพธ์เนี่ยน่าจะต้องรอดูยาวๆเลยค่ะ แต่รายการ Petch Journey ของเรายังไม่จบเท่านี้แน่นอนค่ะ ในตอนหน้านะคะ เพชรจะพาทุกคนไปลุยฉงชิ่งแบบเต็มที่ยาวๆกันเลยค่ะ จะเป็นยังไงบ้างรอติดตามสัปดาห์หน้ากันด้วยนะคะ ส่วนตอนนี้เพชรไปแล้วล่ะค่ะ บ๊ายบาย เจเจียน